อ่าครับผมมื้อนี้พามาเบิ่งบ่าวหยัดพามาเบิ่งหม้องเฮ็ดงานบ่าวหยัดนะครับผมนี่ครับกำลังเจาะไปนะครับเนาะกำลังเจาะท่อนะครับเนาะเจาะอุโมงค์นี่นะครับผมกำลังเจาะอุโมงค์ครับผมเนี่ยกำลังอ่าทำการเจาะอยู่นะครับเนาะเครื่องเจาะเจาะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องอ่าตู้ตู้ control เอาตู้คุมควบคุมครับผมตู้ควบคุมครับผมนี่ก็จะเป็นบริเวณที่เฮ็ดงานนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นท่อนะครับผมท่อที่อ่าเอาลงไปต่อกันแล้วก็เจาะเป็นอุโมงค์เข้าไปนะครับเนาะต้องใส่ท่อตัวนี้เข้าไปน้ำก้นเครื่องมีเครื่องเครื่องเจาะนะครับเจาะเข้าไปก่อนหมุนหมุนเจาะเข้าไปแล้วก็เอาไปตัวนี้ไปต่อนะครับผมต่อเข้าไปนะครับผมเรื่อยๆเบิดแล้วก็เอาลงไปต่อเอาลงไปต่อนะครับผมต่อกันเข้าไปครับผมอันนี้รถก็เครนกำลังยกเครื่องปั๊มใส่สารหล่อลื่นนะครับหรือว่าเป็นตัวไหนครับผมเอาออกมาไว้ถ้าปั๊มเนาะเนาะครับผมคนกำลังเอาลงครับผมรถมานะครับเนาะกำลังเอาลงอยู่ตอนนี้เป็นเครื่องเนาะครับเครื่องที่อัดใส่ปั๊มมันเป็นตัวไหนครับผมตัวนี้จะเป็นถังผสมเนาะครับผสมอ่าผสมสารหล่อลื่นนะครับผมเพื่อให้เพื่อให้ไปหรือหัวเจาะไปได้ดีนะครับเนาะเดี๋ยวเอาเครื่องตัวนี้มาปั๊มปั๊มสารอ่าปั๊มอ่าสารหล่อลื่นให้นะครับเนาะเพื่อความอ่าเพื่อความให้ให้หล่อลื่นไปได้ดีบ่ให้เหนียวบ่ให้มีสิ่งติดอ่าไปนะครับนะถ้าติดแล้วมันสิเฮ็ดให้ยู้น้ำหนักตันหลายไปบ่ได้นะครับผมก็สิใช้เครื่องตัวนี้ปั๊มเข้าไปนะครับเนาะปั๊มเข้าไปปั๊มสารหล่อลื่นเข้าไปก็เฮ็ดเข้าไปได้ง่ายนะครับเนาะก็สิบ่หนักตันก็สิบ่ขึ้นครับผมนะครับเนาะเรามานี่ตัวนี้เป็นตัวผสมเนาะครับเนาะมาให้ครับผมนี่ก็คนกับเครนนะครับเนาะคนกับเครนยกของครับผมจั่งซี้แหละครับหม้องเฮ็ดงานบ่าวหยัดก็ได้อาจจะอยู่จั่งซี้แหละครับผมนี่ครับผมตัวนั้นนะครับผมเจาะด้วยระบบน้ำเนาะใช้น้ำหมุนเวียนครับผมเจาะเข้าไปแล้วก็น้ำออกมาครับผมดึงออกมานะครับเนาะปั๊มเอาขี้ตมออกมาอ่าเจาะระบบน้ำเนาะครับเนาะบ่เจาะระบบแห้งครับผมเอาละเดี๋ยวบ่าวหยัดพามาเบิ่งนะครับเนาะปฏิว่าโอ้ยบ่าวหยัดคือถ่ายตั้งแต่อั่นไปเที่ยวหันเที่ยวนี่แท้ปฏิว่าเฮ็ดงานหยังนี่แหละครับผมเฮ็ดงานบ่าวหยัดก็ได้ <laughs> บ่าวหยัดก็เฮ็ดอยู่นี่แหละครับนี่นี่ตัวนี้ปั๊มใหญ่ครับนี่ครับนี่ครับผมปั๊มตัวนี้นะครับผมที่ดึงอ่า เอาดินเอาน้ำออกมานะครับเนาะ อ่าตัวนี้เอามาสำรองไว้ครับเอามาสำรองเพื่อ ตัวอยู่ลุ่มเสียก็จะได้เปลี่ยนนะครับเอาลงไปเปลี่ยนครับผมก็มีสองตัวนะครับผมตัวนี้แรงดันเจ็ดสิบห้าอ่า เค วี นะครับผมอ่าปั๊มที่สองเนาะ อยู่นี่แหละครับผม เฮ็ดอ่างานก็ได้ครับผม ตัวพุ่นก็สิเป็นเครื่องปั่นไฟตัวนี้มีหลุมตัวนี้เป่าใส่พัดลมสองตัวนะครับตัวใหญ่ตัวหนึ่งสิเป็นตัวปั๊มลงลมครับผม เอาลงปั๊มปั๊มลมให้ปั๊มอากาศให้ลงไปข้างในครับผม แต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่ทั้งพุ่นสิเป็นตัวดึงอากาศที่อยู่ข้างใต้ออกมานะครับนะดึงขึ้น ดึงขึ้นมาบ่ให้ บ่ให้มีอ่าให้ให้ระบบ อากาศ อ่า หมุนเวียนนะครับนะได้ดีเนาะคนอยู่ข้างใต้ก็สิบ่ได้ อ่าเกิดอุบัติเหตุนะครับ เอาจังซี่ครับผม นะครับ หม้องเฮ็ดงานบ่าวหยัดก็ได้ <laughs> เฮ็ดที่นี่แหละครับเนี่ยเอาละครับเดี๋ยวโอกาสหน้าถ่ายเบิ่งใหม่เด้อครับเด้อ